ชมตลาดนัดเด็กๆนะครับ ดูสิ โอ้ นี่ก็มีตลาดนัดฝึกให้เด็กขายของด้วยนะ ดูสิดูสิ เด็กๆขายของตั้งแต่เด็กนะเนี่ยโรงเรียนนี้เนี่ย เป็นพ่อค้าแม่ค้าตั้งแต่ตัวเล็กเลย โอ้โห ดู โอ้มีรถขายด้วย เดี๋ยวเราเอาของเราที่บ้านมาขายเลยเนี่ยดูที่เนี่ย โอ้นี่พ่อค้าตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยครับดูที่ น่ารักมากเลย ฝึกให้เด็กรู้จักทำมาหากินตั้งแต่เล็กเลยเนาะ อันนี้ขายลูกโป่งด้วยนะเนี่ย โอ้ตังได้บานเลยนู่นเนี่ยดูสิเนี่ย โอ้ดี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  นี่ นี่ทุกอย่างห้าบาท น่ารักมากเลยดูกระปุกตังก่อนกระปุกตังไงไหมเต็มเลย โอ้โห
ตลาดนัดเรายังมีอยู่นะคะ
โอ้โห ดูสิ
เรายังเปิดอยู่พี่ๆมาสนับสนุนน้องได้เลยนะคะ
สนุกมากเลยโอ้โห ดูดิเนี่ยเนี่ย
น้องอะไรคะสวัสดีค่ะ
<laughs> เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยดีมากเลย
น้องเชอเอมน้องเชอเอมขายอะไรคะ
ฝึกให้เด็กๆได้ค้าขาย เป็นอาชีพที่ต้องจำเป็นนะครับเนาะ
ด้านนี้เลยลูก
นี่ การฝึกอาชีพให้เด็กๆรู้จักค้าขาย ช่วยเหลือตัวเองได้
ลดห้าบาทแล้วมาช่วยน้องหน่อยที่
สนุกมากเลยนี่ดูที่
ที่เท่าไหร่ลูกที่เท่าไหร่คะเชอเอม
โอ้ดูที่นี่เนี่ย ตรงนี้
ห้าบาทด้านนี้ค่ะ
นี่ตรงนี้โดนลุมเต็มเลยลูกลูกค้าลูกค้าเต็มเลย โอ้โห ลูกค้าเต็มเลยลูกค้าเต็มเลย สุดยอดมากนะครับสุดยอดมากเลย
น้องเชอเอมด้านนี้ยังเปิดอยู่แล้ว
สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลย
รถคันละกี่บาทคะ
โอ้ดูกองเงินเนี่ยขายได้ไปหลายร้อยแล้วเนี่ย โอ้โหเต็มไปหมดเลย <laughs> เก่งมากเก่งมากโอเค
น้องเชอเอมมาช่วยน้อง
ดูดูดูอ่ะยืนยันตัวตนนะครับยืนยันตัวตน
ห้าบาทด้านนี้ค่ะ
มาดูเด็กๆขายของ
โอเค ห้าบาท
เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับเนี่ยกิจกรรมที่ดีมากเลย โอเคขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ
อินเตอร์หมดแล้วโอเค